สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการสยองขวัญตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับผมจะนำคดีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรา ซึ่งคดีนี้ มีเซเลบคนหนึ่งที่หลายท่านก็คงรู้จักดี นั่นก็คือหมอปลา เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย หมอปลาครับกับทนายไพศาลได้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้ นั่นก็คือเรื่องศูนย์บำบัดยาเสพติดที่วัดท่าพลุนั่นเองนะฮะ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว ช่วงประมาณเดือนกันยายน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะนำมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า เกิดจากสาเหตุอะไร ทำไมวัดนี้ถึงได้มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันก่อนดีกว่าครับ
วันที่ 20 กันยายน 2564 เฟซบุ๊กหมอปลาช่วยด้วย ได้มีการไลฟ์นาทีหมอปลามือปราบสัมภเวสี บุกเข้าช่วยเหลือประชาชน 216 คน ที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่วัดชื่อดัง ในอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ภายหลังจากที่มีผู้ปกครองของผู้บำบัดยาเสพติดติดต่อมา เนื่องจากถ้าจะเอาลูกชายออกจากสถานที่แห่งนี้ ทางวัดคิดเงินค่าออกไปหัวละ 10,000 บาท โดยมีรายละเอียดจากปากว่า ถ้านำคนมาบำบัดยาที่นี่ต้องเสียเงินแรกเข้า 12,000 บาท และเสียรายเดือนเดือนละ 2,000 บาท หากจะบวชเสียเงิน 20,000 บาท แล้วจะอยู่สบายกว่านี้ อีกทั้งมีคนกว่า 300 คน แต่มีห้องน้ำเพียงแค่ 2 ห้องเท่านั้น หากจะออกจากที่นี่ต้องจ่ายเงิน 10,000 บาท ทั้งนี้หมอปลาได้ติดต่อประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้ดำเนินการมารับตัวผู้บำบัดกลับบ้านภายในวันนี้ เนื่องจากผู้บำบัดผวาว่าอาจถูกทำร้ายร่างกายอีก ซึ่งทางผู้ว่าได้เดินทางมาถึงที่วัดแล้ว โดยเบื้องต้นจะพาตัวไปที่ค่ายทหารก่อน จากนั้นจะมีการเชิญผู้ปกครองมา โดยในรายการโหนกระแส ได้มีการสัมภาษณ์ผู้เสียหายที่เข้ารับการบำบัดศูนย์บำบัดยาดังกล่าว พร้อมกับทนายไพศาลที่เข้าไปช่วยเหลือกับหมอปลา จากคำบอกเล่าของคนในศูนย์บำบัดยาทำให้ทราบว่า คนในศูนย์บำบัดกว่า 200 คนต้องใช้ชีวิตแบบแออัด พัดลมในโรงนอนมีแต่เสียไปเกือบ10 ตัว ทนอยู่กันแบบร้อนๆ ในใบรายละเอียดแจ้งว่าได้กินข้าว2 มื้อ แต่ความเป็นจริงมักถูกลงโทษให้กินข้าวมื้อเดียว ข้าวที่กินบางวันเป็นข้าวบูด ผสมกับกระดูกไก่หรือฟักทองเทใส่ขันน้ำ แบ่งกันกิน 20 คน ห้องน้ำต้องแบ่งกันใช้คนหนึ่งถ่ายบนโถ อีก2คนต้องถ่ายที่พื้นห้องน้ำพร้อมกัน หากวันไหนน้ำท่วม อุจจาระก็จะลอยออกมา หากทำตัวไม่ดีหรือพยายามหนี ก็จะถูกเสื้อส้มเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย รองเจ้าอาวาสที่เป็นพระก็คุกคามผู้บำบัดด้วยคำหยาบคายเช่นกัน ให้โทรติดต่อผู้ปกครองได้ผ่านศูนย์ แต่ห้ามบอกว่าลำบาก ถ้าพบจะถูกตัดสายและโดนทำร้ายทันที ผู้บำบัดคนหนึ่งเล่าว่าตนเข้าไปอยู่เพียง2 เดือน แต่มีคนเสียชีวิตไปแล้วถึง3 คน ผู้ปกครองของคนที่เข้ารับบำบัดไปแจ้งความแล้ว แต่ตำรวจไม่ดำเนินการ ด้านทนายไพศาลเชื่อว่าศูนย์บำบัดนี้จัดทำกันเป็นขบวนการ ก่อนที่เราจะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับ เรามาดูประวัติวัดนี้กันก่อนนะครับ วัดท่าพุราชบำรุง เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี วัดท่าพุราชบำรุงตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2483 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2548 ต่อมาในสมัยพระครูประหลัดประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ท่านมีความประสงค์จัดตั้งศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด จนกระทรวงสาธารณสุขประกาศตั้งศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุง เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 โดยมีเงื่อนไขว่าให้รับผู้บำบัดยาเสพติดได้ 50 คน จัดให้มีพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขอย่างน้อย 1 คน ในการดูแลสุขภาพผู้ติดยาเสพติดอย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน วันละอย่างน้อย 2 ชั่วโมง ศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูประกอบด้วยเรือนนอนซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียว มีห้องน้ำ2 ห้อง ผู้ที่บำบัดต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายในการบำบัด แต่หากผู้เข้ารับการบำบัดรายใดไม่อยากอยู่ในเรือนนอน ยินยอมบวชเป็นพระสงฆ์ จะจำวัดแยกออกจากผู้บำบัด ต่อมาพุทธศักราช 2564 มีการร้องเรียนศูนย์แห่งนี้ว่าไม่ตรงตามหลักเกณฑ์มาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด อีกทั้งเจ้าอาวาสที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์มรณภาพ สาธารณสุขจังหวัดจึงสั่งปิดศูนย์
ถ้าหากว่าเราดูสาเหตุกันจริงๆเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับว่าตั้งแต่รับผู้ป่วยมาเนี่ยก็ต้องเสียเงินแหละ แถมอยากจะอยู่สบายอยากจะบวชเนี่ยก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีก สังเกตดีๆนะครับ เรื่องนี้เงินเงินเงินทั้งนั้นเลย เอาง่ายๆนะครับ ก็คือทางวัดเนี่ยต้องการเงินนั่นเอง ส่วนจะทำเป็นขบวนการหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบได้ แต่เหตุผลหลักๆเลย ถ้าหากว่าทำเป็นขบวนการนะครับ ขบวนการนี้ทำไปเพราะเงินครับ ถามว่าทำไมเขาถึงต้องการเงิน เรามาดูค่านิยมของคนไทยกันนะครับ คนไทยเนี่ยนะครับมักจะมีค่านิยมแปลกๆอยู่ค่านิยมหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมอ้างอิงมาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าคนไทยเนี่ย มักจะยกย่องเคารพคนรวย มักจะให้การนับถือคนรวยๆนะครับ หลายคนมองว่ารวยอ่ะเป็นคนมีอำนาจ ทีนี้นะครับผมจุดมุ่งหมายของคนไทยเราเนี่ยก็เลยอยากจะรวย อยากจะมีเกียรติยศชื่อเสียง เพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม ทีนี้นะครับมันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดแรงกดดันเกิดขึ้น ซึ่งผู้คนในสังคมเนี่ยนะครับสามารถตอบโต้แรงกดดันได้ 5 วิธี นั่นก็คือวิธีแรกนะครับ คือเป็น conformity พวกนี้อยากรวย อยากมีเกียรติยศชื่อเสียง แต่เขาไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ อย่างเช่นดาราเซเลบหรือไฮโซหลายท่านที่เขาขยันทำมาหากิน ตั้งใจประกอบอาชีพ จนกระทั่งเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ เราก็เห็นกันในหลายท่านนะครับ 2. เป็นพวก Ritualism พวกนี้เขาไม่ยอมรับเป้าหมาย เขาไม่เอาเลยเกียรติยศชื่อเสียงความร่ำรวยเขาไม่เอา เขาพออยู่พอกินไปแค่นั้นพอแล้ว แต่เขาก็ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เราก็เห็นนะครับ ดาราหลายท่านอยู่อย่างสมถะ คนหลายคนใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างสันโดษ ทีนี้มาประเภทที่3ครับ Innovation พวกนี้เขาอยากร่ำรวย อยากมีเกียรติยศชื่อเสียง แต่เขาไม่สนใจครับว่าวิธีการที่เขาใช้นั้นน่ะ มันจะผิดหรือถูก ซึ่งกรณีวัดท่าพุเนี่ยกับขบวนการเนี้ยเข้าข่ายเป็นประเภทนี้นะครับ คืออยากร่ำรวย อยากมีชื่อเสียงจากการบำบัด ผู้ติดยาเสพติด แต่เขาไม่สนใจว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องหรือเปล่า ทีนี้นะครับ มาดูประเภทที่4 คือประเภท Retreatism พวกนี้เขาหลีกหนีออกจากสังคม ยกตัวอย่างครับ ชายร่อนเร่พเนจร พวกติดสุราเรื้อรัง วันๆไม่ทำอะไร พวกนี้นะครับ เขาปฏิเสธเป้าหมายของสังคม และเขาก็ไม่สนด้วยว่า เขาจะทำผิดหรือถูก เขาใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งฮะ ร่อนเร่ไปทั่ว เสพยาไปวันๆ ติดสุราเรื้อรังไปวันๆ ไม่ได้สนใจเลยว่าโลกเขาเป็นยังไง ประเภทที่5ครับ คือประเภท Rebellion ครับ คือพวกกบฏ พวกนี้เขาไม่พอใจกับสิ่งที่สังคมเป็นอยู่ เขาก็เลยทำการรัฐประหารหรือก่อการร้ายอย่างที่เราเห็นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นแหละครับ 5 ประเภทนะฮะ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ วัดท่าพุจัดเป็นประเภทที่ 3 คือประเภท Innovation ซึ่งในสังคมไทยเราเนี่ยเยอะนะครับ คนลักษณะแบบนี้ เพราะสังคมไทยเราเนี่ยมักจะไปให้ค่ากับคนที่มีเกียรติยศ คนที่ร่ำรวย อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะฮะ แล้วทีนี้นะครับ พอ ให้การยอมรับคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะร่ำรวย โดยที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่ตัวเองได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะความร่ำรวยเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ย จะผิดหรือถูก ก็เลยทำให้มีพวก innovation เนี่ยเยอะแยะนะครับ ในกรณีวัดท่าพุเนี่ย ผมมองได้อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมมองว่า เขาคงเห็นว่า วัดอะไรนะ วัดถ้ำกระบอก มีการบำบัดผู้ป่วยติดยาเสพติด เขาก็เลยแบบว่าลองทำดูบ้าง และเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เขาทำไปเนี่ย เป็นเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคุ้ม เหมือนกับว่าเวลาเราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งของที่ดีที่สุด การประกอบอาชญากรรมก็เช่นกันครับ ถ้าหากว่าเขาคิดแล้วว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยคุ้ม เขาก็จะทำสิ่งนั้น อย่างกรณีวัดท่าพุเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เขาอยากได้เงิน เขาอยากได้เกียรติยศชื่อเสียง เขาคิดว่าเขาหากินในลักษณะแบบนี้ เขาจะได้เงินและชื่อเสียงกลับมา เขาคิดว่าเป็นการกระทำที่คุ้มค่าครับผม อย่างเช่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่วัดท่าพุอย่างเดียวนะครับ หลายๆวัดเนี่ย ก็มีรูปแบบการทำมาหากินที่แตกต่างกันออกไป ตามที่เราเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามข่าวต่างๆ ก็เพราะว่าเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่เขาทำแบบนี้ เขาคิดแล้วว่าเขาทำแล้วเขาคุ้ม สิ่งที่เขาได้รับตอบแทนกลับมาคือคุ้มนั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่เราเนี่ยจะพาลูกหลานของเราเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่ไหน หรือไปบำบัดยาเสพติด หรือจะไปบวชที่ไหนเนี่ย ควรจะเช็คประวัติวัดนั้นให้ดีๆก่อนนะครับ เช่นกรณีวัดท่าพุเนี่ย ผมเองก็ไม่อยากให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องโทษไปยัง ราชการสาธารณสุขด้วยนะครับว่า เขาไม่ได้ลงมาตรวจสอบพื้นที่เลยเหรอ ว่า วัดท่าพุเนี่ยศูนย์บำบัดเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้หรือเปล่า เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า และสภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไร และถามว่าทำไมเหตุไฉนเลยตำรวจถึงไม่รับแจ้งความ ตำรวจละแวกแถวนั้นทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะครับผมสำหรับหน่วยงานราชการต่างๆ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย จนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้ อย่างในกรณีเนี่ยครับผม กรณีวัดท่าพุเนี่ย ถ้าหากว่าเรามองกันอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า พ่อแม่หลายคนเนี่ยเขาต้องการให้ลูกเนี่ยกลับมาในสภาพปกติ คือให้เลิกจากยาโดยเด็ดขาด แต่แล้วกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่นะครับว่า พ่อแม่เองเนี่ยจะให้ลูกเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ต้องดูที่นั่นให้ดีๆครับว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นอย่างไร ศึกษาให้ดีเสียก่อน อย่างในหลายๆเคสเนี่ยที่ผมฟังมาในเรื่องของวัดท่าพุเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเพราะตำรวจแนะนำมาบ้างคนนั้นคนนี้แนะนำมาบ้างนะฮะ พ่อแม่ก็ต้องใช้หลักกาลามสูตร10นะครับตามหลักที่พุทธเจ้าท่านสอน ว่า เราอย่าปลงใจเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าเชื่อโดยคิดว่าผู้พูดเชื่อถือได้ เราไม่รู้หรอกครับตำรวจมีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า ผมก็เองก็ไม่อยากไปปรามาสตำรวจนะฮะเดี๋ยวจะโดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ก็ ผมเองก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่าเราอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆเราต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อนครับอย่างน้อยพ่อแม่เนี่ย จะให้ลูกไปบำบัดที่วัดไหนเนี่ยเข้าไปดูสภาพก่อนเลยครับว่า วัดนี้เป็นไงสภาพการเป็นอยู่เป็นไงบ้าง ไม่ใช่แบบว่า ให้ลูกไปเลย แล้วท้ายที่สุดครับปัญหาตรงจุดนี้ มันก็กลายมาเป็น ความรุนแรงภายในครอบครัว เท่าที่ผมฟังสัมภาษณ์ในรายการถกไม่เถียงอะนะครับ บางคนในชี้หน้าด่าแม่ตัวเองเลยนะ บางคนนี่แบบ อะไรอะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว กลายเป็นว่าจากที่เขาควรจะหายจากอาการติดยาเสพติดกลายเป็นว่าต้องมีอาการจิตเพิ่มขึ้นมาอีกอาการทางจิตอะนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกอาการหนึ่ง หนักไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ อันนี้ก็อยากจะฝากพ่อแม่เอาไว้นะครับผม สิ่งที่เราจะป้องกันอาชญากรรมได้ดีที่สุดเนี่ยหนึ่งมันควรจะเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน ฟังอะไรมาได้ยินอะไรมาก็ตาม ใช้สติ แล้วก็ใช้ปัญญานะครับคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วน หรือลงมือไปพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนว่าเป็นอย่างไรโทรไปเช็คกับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ ถ้าหากว่ามีชื่อปรากฏอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไปดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วทีเนี้ยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ระหว่างที่ลูกไปอยู่ในสถานที่แห่งเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นที่วัดหรือที่ไหนก็ตาม ควรจะหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนลูกบ้างนะครับอย่างน้อยเดือนหนึ่งหนหนึ่ง2 เดือนหนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ดูสภาพความเป็นอยู่ของลูกนะครับว่าลูกอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร ไม่ใช่ทิ้งเอาไว้ที่วัดเลย นะฮะ อันนี้ผมเองก็อยากจะฝากไว้นะครับอันนี้คือวิธีการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง นะครับก็คืออย่าปลงใจเชื่ออะไรง่ายๆแล้วก็หมั่นเช็คหมั่นคอยตรวจสอบดู แล้วพอหลังจากลูกออกมาแล้วเนี่ยก็ดูว่าลูกของเราเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ดีขึ้นจะต้องทำยังไง และถ้าดีขึ้นแล้วจะกลับไปเป็นอีกไหมก็ต้องดูให้ดีๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็อยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับผมว่าก็ไม่อยากให้กรณีแบบวัดท่าพุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอีก ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องยกย่องความดีความชอบให้กับหมอปลาแล้วก็ทนายไพศาลที่อุตส่าห์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้นะครับให้รอดจาก ไอ้มารศาสนานะฮะไม่อยากใช้คำที่แรงไปมากกว่านี้ และวิธีการป้องกันอาชญากรรมอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่า ตำรวจรับใช้ชุมชน แล้วก็ชุมชนประสานงานกับตำรวจ ต้องมีการร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้อยู่ในสมมตินะพ่อแม่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอยู่ในเขตธนบุรีอย่างเงี้ย ตำรวจในท้องที่เขตธนบุรีเนี่ยก็ควรจะมีการประสานงาน กับประชาชนประชาชนก็ควรมีความร่วมมือกับตำรวจคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง คือตำรวจก็ต้องให้ความรู้เรื่องอาชญากรรมกับประชาชนประชาชนก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรม อ่ะอย่างเช่น เวลาลูกเราไปเนี่ยถามว่าทฤษฎีนี้สามารถเอามาใช้กับเหตุการณ์นี้ได้ไหมได้ครับผมอย่างสมมุติลูกเราไปเนี่ยบำบัดที่วัดท่าพุอย่างเงี้ยอย่างสมมุตินะครับสมมุติว่า คนที่ฝากไปเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ธนบุรีอ่ะมีความรู้จักกับตำรวจมีการสนิทกับตำรวจ ตำรวจเนี่ยก็ประสานงานไปยังกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขก็ประสานงานไปยังวัดท่าพุว่าตอนนี้ความเป็นอยู่ของ ลูกของเขาเนี่ยหรือหลานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่แค่ไปเยี่ยมอย่างเดียวนะครับต้องมีการคอยตรวจสอบตลอดว่าเป็นอย่างไร นะฮะอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็คือเจ้าที่สาธารณสุขต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ต้องมีการประสานงานกันร่วมมือกันในหลายฝ่ายนะครับผม แต่ในที่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยแนะนำไปแล้วก็ ตำรวจไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ซึ่งตรงจุดนี้มันสะท้อนปัญหาได้อย่างหนึ่งนะครับว่า อีกหน่อยเนี่ยปัญหาอาชญากรรมจะเกิดขึ้นมากครับ ถ้าตราบใดสังคมเรายังเป็นสังคมไร้ระเบียบอยู่ อย่างหลายๆคดีที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ หรือจับตัวได้แล้วโทษก็ไม่สะสมกับสิ่งที่เขาทำลงไป นะครับในกรณีวัดท่าพุเนี่ยมันสะท้อนได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า ตำรวจเนี่ยทำงานไม่มีประสิทธิภาพ สังคมไทยขาดการบังคับใช้กฎหมายในหลายกรณี จัดเป็นสังคมไร้ระเบียบนะครับ สังคมไร้ระเบียบเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมและอันตรายต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นตามมาอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจร่างกายเรามีสิทธิ์ได้รับอันตรายทั้งนั้นเลย อย่างข่าวล่าสุดนะครับที่บอกว่ายิงผิดตัวเนี่ย นั่นนะฮะ อันนี้เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าปัญหาอาชญากรรมบ้านเราเนี่ยมีแทบจะรายวันเลย ก็เพราะว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมไร้ระเบียบ อันนี้ผมเองก็อยากฝากไว้ให้ใครหลายคนคิดนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เราพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ